สวัสดีค่ะ ดิฉันนางคำเพียรบุญอุ้มค่ะ ได้ไปหลังจากอบรมการเปลี่ยนแปลงของทางผู้นำนะคะ ได้มาขยายความรู้ให้กับสมาชิกในชุมชนมาปลูกพืช ส่วนผสมผสานนะคะมีหลายชนิดนะคะ เช่นตัวอย่างในกระบากน้ำเต้านะคะหมากน้ำเต้าก็มีหลายชนิดนะคะมีในแบบปลูกแบบเงานะคะนะคะพืชหลายหลายอย่างที่ปลูกในสวนนี่ค่ะปลูกพอเก็บขายก็ได้เก็บมาขายบ้างขายในชุมชนนะคะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ้งนะคะหลายๆอย่างหลายชนิดที่เขาปลูกไว้ มอดส่วนจุดนี้ก็เป็นแปลงข้าวโพดหวานนะคะ ที่ของสมาชิกปลูกไว้นะคะก็ เริ่มฮักแล้วค่ะ เริ่มฮักไปขายแล้วก็ต้มขายแล้วก็ไปว่างขายหน้าหน้าตลาดชุมชนในในในบ้านของเฮาเนี่ยแหละค่ะ ของสมาชิกเพิ่นแต่ละคนนะคะ ข้างนี้เป็นสวนกล้วยนะคะ อันนี้ก็มาหอดฟาร์มไก่นะคะ สมาชิกกับผู้ว่าปลูกพืชเพิ่นก็มาปลูกมาเลี้ยงไก่นะคะมาเลี้ยงไก่พันธุ์ไว้ค่ะเอาไข่ไปขายเดี๋ยวสิพาไปชมทางในนะคะไก่มีอยู่นี่ประมาณร้อยกว่าตัวนะคะ ชมทางในตอนนี้นะคะมื้อนี้ มื้อเช้านี่เก็บไปแล้วรอบนึงนะคะ ในช่วงบ่ายยังพอมาเก็บยังอยู่เอ่อในร่างไก่ก็ยังมีไข่อยู่นะคะ ยังพอได้เก็บนะคะในช่วงบ่ายเพราะว่ามื้อนึงจะเก็บอยู่สองรอบนะคะ เก็บแล้วก็ไปวางที่ตามร้านค้าในชุมชนของเฮานะคะ เพราะว่าจะได้กินไข่ไก่ที่ปลอดสารบ่มีสารเคมีนะคะที่ว่าเขาเลี้ยงกินเองนะคะ ราคาแผงหนึ่งไอ้แปดสิบบาทค่ะ ขายถูกให้ชุมชนได้ ซื้อไปกินนะคะ แล้วก็ปลอดสารพร้อมค่ะ
หลังจากเข้ารับการอบรมผู้นำกับการเปลี่ยนแปลงนะคะ คือได้มีการปลูกผักสวนครัวในครัวเรือนตัวเองทั้งพริกมะเขือแล้วก็ เครื่องที่ว่าเราไม่ต้องไปซื้อขิงข่าตะไคร้ด้วยนะคะ เวลาคนนี้มีสิบอย่างคนนี้มีห้าอย่างเราก็จะมีแบ่งปันแลกเปลี่ยนกันภายในหมู่บ้านด้วยนะคะสำหรับ พืชผักสวนครัวค่ะมะนาวส่วนมากก็จะใส่ปุ๋ย อินทรีย์นะคะจะเป็นขี้ไก่เพราะว่าเราเลี้ยงไก่พันธุ์เนี้ยแล้วก็ไก่พันธุ์ไข่ด้วยแล้วก็จะมีปุ๋ยของตัวเองค่ะไม่ได้ไปซื้อ เป็นการลดรายจ่ายด้วยค่ะ ค่ะอันนี้ไก่พันธุ์ไข่นะคะเพราะว่าหลังจากที่อบรมมาแล้วก็ไก่นี้จะจะส่วนมากจะสั่งมาพร้อมๆกันหลายๆคนนะคะจะจะเป็นการซื้อมาเป็นตัวที่แบบว่าพร้อมไข่ตัวละสองร้อยบาททีนี้เราซื้อมาคนละยี่สิบตัว ก็มาถึงไม่ไม่ไม่เกินทันสองสามวันนี้แหละค่ะก็จะมีการไข่ตอนนี้ก็คือได้มาประมาณเจ็ดแปดเดือนแล้วค่ะที่ไข่มานี้ได้วันละสิบเจ็ดสิบแปดฟองค่ะอ่าคือเราจะได้สองวันต่อหนึ่งแผงแล้วก็ได้กินในครัวเรือนด้วยค่ะ อันนี้เลี้ยงเลี้ยงปลาค่ะปลาปลานี่คือเป็นปลานิ่นแล้วก็มีปลาทับทิมปลาสลิดปลาตะเพียนนะคะมีปลาดุกพร้อม อันนี้คือคือจะมีปลาทุกอย่างปลาพื้นบ้านเท่ากับสิมีปลาปลาซ่อนนะคะตรงนี้เป็นบ่อกบนะคะเราจะเลี้ยงบริเวณสระปลาครึ่งหนึ่งก็อยู่บนบกครึ่งหนึ่งเพราะว่าสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำเราก็จะอีกครึ่งหนึ่งก็อยู่ในน้ำก็เป็นการประหยัดเนื้อที่ด้วย แล้วก็จะเราจะได้อาหารหลายอย่าง อันนี้กบ สำหรับเรา เลี้ยงมานี่ก็คือสามารถเพาะพันธุ์ได้ด้วย เพราะว่ามีทั้งตัวผู้ตัวเมียอยู่ในนี้ด้วย